สวัสดีครับ K แทรกเตอร์ภูเขียวครับผมครับมาชมรีวิวในส่วนของแทรกเตอร์ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับผมคันนี้นะครับผมเก็บงานทั้งคันให้สวยๆนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับสีสวยๆนะครับโครงกันอ้อยใหม่ครับ โครงอนเนาะกันอ้อยติดใหม่ให้แล้วก็โรตารี่ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบคันครับ ตีรถตัวรถปีห้าเก้านะครับผมครับมาพร้อมโครงกันอ้อยและโรตารี่ครับผม เก็บสีให้สวยๆนะครับเก็บงานสวยๆให้ทั้งคันเลย เครื่องเกียร์ดีมากครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกระโปรงดูข้างในกันนิดนึงครับ เดี๋ยวพาเดินชมไม้ มาอยู่ที่แปดร้อยนะครับ อ่าครับผม นะครับ แบตเตอรี่ สีสันต่างๆสวยงามครับผม ด้านข้างครับ สวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ มาครับเดี๋ยวมาเทสวิ่งกันฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เป็นยังไงบ้าง โดยนายช่างกาแฟนะครับ เตรียมทะเบียนพร้อมนะครับผมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ช่วงอ้อยราคาดีๆแบบนี้ครับผมมาหาไปใช้งานกันครับ ของงาน ไร่อ้อย งานสวนผลไม้ก็ดีครับผมมาครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผม ไฟส่องสว่างติดทุกจุดครับ เครื่องเกียร์ดี รถไฮดรอลิกดี มาครับ test วิ่งกันครับ สุดยอดครับเครื่องเกียร์ดีมาก สวยๆใสๆครับผม บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับผม สวยๆนะครับมาพร้อมโครงกันอ้อยและโรตารี่นะครับผมครับราคาเบาๆครับผมครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผมมาชมกันได้ทุกวันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ